สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับ อ ของเหลือนะครับของเหลือที่ได้จาก ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการเตรียมเบดดิ้งนะครับสำหรับการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อทำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ส่วนเราจะมีวิธีใช้นะครับของเหลือนะครับ เอาไปทำประโยชน์อะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันนี้คือ ขั้นตอนในการ แช่นะแช่ขี้วัวนะครับแช่ขี้วัว ซึ่งเป็นขี้วัวของ วัวพันพันนมนะครับขี้วัวพันนมนะครับ โดยการเลี้ยงที่ไม่ได้ใช้โซดาไฟนะครับไม่ได้ใช้โซดาไฟในการล้างคอกนะครับ เราก็จะเอาขี้วัวนั้นเนี่ยมาแช่นะครับแช่ให้ ขี้วัวมันอ่อนนะครับ แช่เจ็ดวันนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำออกนะครับ เพื่อนำไปใช้เลี้ยงไส้เดือนนะครับ ทีนี้นะครับใน วันแรกนะครับของการถ่ายน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ วันแรกของการถ่ายน้ำทิ้งเนี่ยเราก็จะได้ ตัวนี้มาได้ของเหลืออย่างนี้มานะครับก็คือ อ่าเป็น เป็นน้ำเป็นน้ำที่ได้จากการแช่ขี้วัวนะครับ เป็นน้ำที่ถ่ายน้ำทิ้งนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับ ทีนี้ ในขี้วัวนะมันก็จะมีพวกอะไรอ่ะพวกธาตุ ธาตุอาหารนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อพืชต่อพืชนะครับก็จะเป็นพวก หลักๆก็น่าจะเป็นพวกไนโตรเจนแหละนะครับก็ จะมีประโยชน์กับพืชพืชผักสวนครัวทั่วไปนะครับ ทีนี้เราก็นะครับจะใช้นะครับ ใช้น้ำขี้วัวนี้แหละนะครับใช้น้ำแช่ขี้วัวนี้แหละนะครับ เอามาผสมน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่น ให้กับพืชผักของเรานะครับพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทดลองแล้วนะผมได้ทดลองแล้วนะครับว่า มันมีประโยชน์จริงมันใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับถึงถึงกล้าที่จะ นำมาเผยแพร่กันนะครับเพราะว่า ที่บ้านเนี่ยนะที่ครอบครัวเนี่ยนะครับปลูกปลูกบวบอยู่นะครับปลูกบวบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ จะเก็บได้ประมาณสองรอบนะครับแล้วก็ บวบก็จะ เฉานะครับก็จะตายไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมฉีดเนี่ยนะครับ รอบต่อมานะหลังจากรอบนั้นเนี่ย ผมทดลองฉีดนะครับฉีดพ่นทุกเจ็ดวันนะฉีดประมาณสองครั้งแค่นั้นเองนะครับ ผลที่ได้รับก็คือ สามารถเก็บเกี่ยวนะครับบวบได้ประมาณสี่รุ่นนะครับสี่รุ่นเลยนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ ขั้นตอนในการผสมใช้นะครับ ก็จะใช้ น้ำน้ำน้ำแช่ขี้วัวนะครับน้ำแรกที่ถ่ายออกนะครับ ในอัตราส่วน น้ำขี้วัวนะครับหนึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำเปล่านะครับยี่สิบลิตรในถังพ่นอย่างนี้นะครับใช้ถังพ่นอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันเลย นี่ขวดขนาดหนึ่งลิตรนะครับขวดน้ำอัดลมขนาดหนึ่งลิตรเอาขวดน้ำอัดลมเนี่ยตวงนะครับ เทไปเลย ก็เติมน้ำครับ อ่ะคนเรียบร้อยพร้อมฉีดพ่น วันนี้พามาดูผลงานนะครับ ผลงานหลังจากที่เราได้ฉีด ฉีดพ่นนะครับน้ำแช่ขี้วัวไปแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดวันแปดวันแล้วนะครับ บวกออกดอกเยอะมากนะครับออกดอกเยอะมากนะครับ ออกจนจนดอกมันร่วงมันโรยไปแล้วนะครับ
Wow.
ไอ้เถาเนี่ยเถาที่ที่ปีนขึ้นต้นไม้ก็ตอนนั้นก็ดอกยังไม่ออกนะครับ พอดีผมมาถ่ายช้าไปหน่อยนะครับดอกมันดอกมันร่วงไปก่อนเนาะ แต่จะเห็นหลักฐานอยู่นะครับว่าว่าออกดอกเต็มเลยนะหลังจากที่เราฉีดพ่นไปนะครับ นี่นะครับดอกที่มันโรยไปแล้วร่วงมาแล้ว ตอนนี้กำลังกำลังติดอ่าติดติดผลเนาะติดผลติดลูก นะครับ ดอก ตรงนี้นี่วันวันที่ฉีดนะครับวันนั้นยังไม่ยังไม่ไต่มาถึงนี่นะตอนนี้เลื้อยมาถึงนี่แล้วเนี่ย นี่ครับดูด้านในนะ ด้านในจะมีร่องรอยของดอกที่ร่วงโรยลงมาแล้วนะครับ ติดดอกเยอะจริงๆนะครับหลังจากที่เราฉีดฉีดพ่น น้ำแช่ขี้วัวไป อันนี้อีกเถาหนึ่งนะครับ เลื้อย เลื้อยอยู่กับพื้น นี่ก็เลื้อยมาขึ้นต้นข้าวโพดนะครับ ดูดอกนะครับ ติดดอกแล้วนะครับแล้วก็โรยร่วงมาแล้ว
Wow.
มันก็ไต่ตามพื้นเต็มเลย ครับ นี่ครับ ติดดอกแล้วติดลูกแล้ว ติดลูกเต็มเลยครับเยอะมาก ครับก็ เห็นผลงานกันแล้วนะครับสำหรับการฉีด น้ำแช่ขี้วัวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้นะครับไปฉีดพ่น พืชผักสวนครัวของท่านนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับด้านล่างนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่ของตำบลบางกะลุงก็มารับได้เลยนะครับผมให้ฟรีๆนะครับ มีเหลืออีกประมาณสามกะละมังนะครับของละยี่สิบบาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่แก่หรืออ่อนอ่ะ มันลูกใหญ่ยังไง เอาขายที่ไหนไหม ขายที่บ้านเขาหรือเล่เขา หรือ หรือใครสั่งไว้ เหรอ กำเท่าไหร่ ทำไง ผัดใส่ไข่อะนะ